สบายดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่ายากกินขา้าวให้เจ้ามันเห็ดนาะยากกินปูกินปลาให้เจ้าสานแห่สานมองถ้าอยากมีเงินมีท้องให้เจ้ามันซอกมันหาหากสีหังมีเมือนาเ,พ,นานเพิ่นววาสันเดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย กาบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คนกลรมมาพรมมาพ่อกับจันทรุกสาวลาาในตังแดนคือเก่าคือเดิมแล้วมือนี้จันทรุกเองก็มีคําอวยพรสสาหรับคนค้าขายหรือว่าอวยพรมอ,อาทั่วไปน้อน้ำเอามาต้อนมาฝากน้ำเอามาเล่าเอามาเบ้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องไปายได้คับฟังคือเก่าคือเดิมสิมาว่าจังสิพี่น้องส่วงนีก่ก็ใกล้จะหอดทรงไทยปีเก่าต้อนฮาปีใหม่หลายๆคนเนาะอ,อาจจะหลายๆคนเนาะอ,อาจจะอยากได้คำมา คำผูกคอตัอแขนหรือว่าคำเวยไซให้โพนเอาไปเวยไซให้โพนให้คนที่ทานหักเนืองในสรงท้ายปี9เกต้นหักปีไม่ให้เป็นซิริมุคลนั่นเองและเดี๋ยวโาว่าอะไรอย่างฮางเขาก็จะมาเบ้าเกี่ยวกับคำอ่า ผูกคอต่อแขนหรือว่าข้ามหวยไจให้พอนสาหรับอ่าแล้วบทนีเนอสําหรับอ่าไส้ทั่วไปเนะไส้ทั่วไปผพูกให้อ่าพูกให้ผู้ใดก็ได้นอหรือว่าผูกให้อ่าทั้งเอื้ออายแม่ป้าพูลุงน้าบ่านน้าสาวได้มดเนะหรือว่าอวยพอนผูกแขนคนค้าขายหรือว่าคนเ็ดตบี้งานเห็ดีร่าเห้การก็สามารถผูกได้เส้นเดียวกันเพื่อกรเลื่อนว่าค้าผูกแขนทั่วไปเนะไส้ได้มดเนะไส้ได้มดทั้งทั่วไปทั้งแม่ค้าสาวขายเนะผู้ที่ทํามาค้าขายก็ไส้ได้เส้นเดียวกัน เดี๋ยวบอกว่าอะไรอย่างห้างเขาจะมาฟังคําอวยไซให้พรนสำหรับ คนค้าขายเนาะนั่นเองเนาะพี่น้องและทุกคนก็มาเตรียมจดแต่ว่าถ้าผู้ใดนั้นโจดย์บทันแล้วก็มีค้ามุ่งยากเนาะจันทรุกเองก็มีปื้มเนาะนี่เป็นปื่มอวยพรต่างๆและอยู่ในปื่มนี่ก็จะง่ายและสะดวกสบายสําหรับคนที่วเฮียนเว้าไมา่เฮียนวาไมา่ถ้าผู้ใดบทซื้อบดเนาะมีค้ามุ่งยากเห้ออกปื้มมาแล้วทองตามปื้มได้แล้วเป็นสิริมงคลเซนเดียวกันเนาะถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถทักหาจันทุกได้โดยตรงทางข้อความเพจ หรือว่าจะทักหาจันทุกได้ที่เบื่อไล่ที่ว่าขึ้นอยู่ใต้คลิปนี่ก็ได้เซนเดียวกันเนาะและอยู่ในปุ่มนี่ก็จะมีบทสมบัติสมามพ่พอมม่บทสมบัติสมาผมัวอ,อุอาผู้ข้อตัวแขนผู้เท่าผูแ้แก่เล็กน้อยอย่างซิมีมดเหมือนกันเนาะอยู่ในหัวเดี่ยวมีมดเนาะพี่น้องถ้าว่าผู้สนใจก็สามารถทักหาจันทุกได้โดยตรงทาง้อความเพียหรือว่าเบือใใ่อไล่ที่ว่าขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้เซนเดียวกันเนาะเดียวกับคําผูกข้อตัวแขนหรือว่าคําอวยไส่ให้พรสําหรับคนค้าขายวาดังนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็่นช่วงปีใหม่เนาะเขาก็จะใส่ว่าจังซิ เขาคาน้ำหนาเนี่เขาจะใส่ว่าให้กวดหนีเนาะให้กวดหนีดีกวดเข้ากับสำหรับผูกแขนเนาะถ้าบุผูกแขนเขากะบวต้องใส่ให้กวดหนีดีกวดเข้าเนาะเาก็จะใส่สาธูสาธูไปแทนสามเถอหรือว่าบัดนี้เขาจะอวยพรใส่ให้เจ้านั้นมีซส่ทิศทิศุกจังสิกะได้เหมือนกันเนาะถ้าบวได้มีพิธีบาสีสุกวดหรือว่าบได้ผูกแขนเนาะเขาก็บต้องใส่ว่าให้กวดหนีดีกวดเข้าเพราะว่าถ้าเมื่อใดที่ว่ามีพิธีบาสีสุกวดหรือว่ามีการผูกคอต่อแขนเขาจะต้องใส่คําว่าให้กวดหนีดีกวดเข้าบวยุใด ใหม่ใดก็ต้องใส่เนาะเมื่อเวลาที่ว่ามีมีพิธีบาสีสู่ขวัดเนาะเพื่อกวดสิ่งที่ว่าบดีนั้นออกไปเนาะหลังจากนั้นก็จะกวดสิ่งที่ว่าดีๆนั้นเข้าไปให้อาให้เจ้าของขวดเนาะจะได้เกิดความปิดมุ่งคุณนั่นเนองเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะมาฟังคำผูกคอตัวแขนหรือว่าคำ่วยไซสใไฮพรสำหรับคนค้าขายว่าดังนี้ สาธุสาธุสาธุผู้เบื้องท้ายให้ขวัญเจ้ามาผู้เบื้องขวาให้ขวัญเจ้ายูคันเจ้าทำมาค่าขายให้เจ้าโชคหมานร่ำรวยให้ร่วมคุมเงินคุมค้ำให้ได้เป็นมหาเศรษฐีมีมังแดกกคานเทินหรือคำาังทายเขาจะใส่ว่าอายุวนันโนสุขังพลังมันยืนมันเยืนก็ได้เ้นเดียวกันอันนี้เป็นเอฟซีเป็นขอกันเข้ามาเนาะเพื่อว่าเอาแบบว่าโบนยาวปันใดสซงสามแถวเนาะเพื่อว่าจะได้ง่ายและสะดวกสบายเวลาไปอวยไส้ให้พ้นก็จะง่ายเนาะถ้าว่าถุก คนมีความยุ่งยากก็ทองตามปื้มได้และก็เป็นสิริมุงคุนเซนเดียวกันเนาะและนออเดี๋ยวเขาก็จะมาฟังบทที่สองคําผูกคอตอแขนหรือว่าคําบ่วยไสให้พนสำหรับคนค่าขายว่าดังนี้ สาทูสาทูสาทูผูกเบื้องไส้ให้ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขัวให้ขวัญเจ้ายูปีไม้ฝ้าไมา้ให้เจ้าโชคหม่านล,ล่ํารวยยิบจับสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นทองให้ไหลเนื้องน้อง,องมาอ้าจะได้ขาดเงินกีบเงินบาทเงินดอลล่าให้แลีนมาเต้าคาตลาดเศร้าและคาสี่ห่อมให้แลีนมาโฮมสมปราถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเทินหรือว่าคำนางใายเขาจะใส่่าให้อาสมปราถนาทุกสิ่งทุกประการจงมีอายุวันนนสุขังพลังมันยืนมันเงินจังสิกะได้เหมือนกันเนาะทุกคนมันขอกันเข้ามา เพื่อนว่าเอาแบบสั้นๆส,สองสามแถวแล้วก็ให้มีความหมายว่าสั้นๆจันซุกเกอรเจัดไปให้เนอะตามคำขอของ FC นั่นเองแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาฟังบทที่3คํคำผูกคอตอแขนสำหรับอ่า คนค้าขายเนาะอ่าปีใหม่ฟ้มมาใหม่ห้เจ้าอยู่ดีมีแหงเนาะหายทุกหายโศกหายโรคหายภัยหายร่ำหายรวยหายย้อยยิงหายมีอาัญมณโณสุขังพลังมันยืนมันยืนจังสิก็ดได้เหมือนกันเนาะแบบว่าสองสามแถวง่ายและสะดวกสบายสําหรับคนที่ว่าเฮียนเว้าใหม่เฮียนวาใหม่นั่นเองอ่าคาเว้าคําวาที่ว่าเป็นมุงคุณเนาะเมื่อน้าเข้ามาอยู่ในเฮือนในซานเมื่อน้าเอามาผูกคอตัวแขนให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานหรือเบ้าไปไวยใส่ให้พรในงานต่างๆแล้วก็จะเกิดความเป็นสิริมุงคุณดีนักแล้วเพื่อนวัช พี่น้องพฉสน้นอ่อทุคนก็อย่าลืมจดดใบซ่อมว้หรือว่าเขามีบทพอ่าอยู่บอนอื่นที่เขาหามาได้เป็นบทพอันมันม้วนเนาะก็อย่าลืมมาผูกคอตัวแขนให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานท่านเนาะให้เป็นสิริมุงคลนั่นเองจันสร์ุกเองหวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความสุขและเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องเวกป่ายบโลายก็น่อยถ้าทานผู้สมเข้ามาเบืองแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปันไปคนที่ทานหักนะครับเบืองรับสมน้ำสำหรับมื้อนี้จันใหมนทรับน้ซ ขอขอบใจละลายที่ที่ตามฮับเบิ้งฮับสม